คุณรู้หรือไม่ว่าคนไทยเราเนี่ยมีอัตราการเกิดมะเร็งในกลุ่มคนที่อายุน้อยกว่า 50 ปีเนี่ยสูงเป็น 2 เท่าของค่าเฉลี่ยของคนทั่วโลกนะคะ สาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจาก 5 พฤติกรรมอันตรายที่เราทำกันอยู่ในทุกๆวัน แต่เราไม่รู้ตัวนะคะ ว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวส่งเสริมเป็นตัวกระตุ้นให้เราเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ได้รวบรวม 5 พฤติกรรมอันตราย ถ้าทำบ่อยรู้ไว้เลยคุณมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งมากๆนะคะ ใครพร้อมแล้วไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันกับพฤติกรรมที่1นะคะที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งมากๆนะก็คือพฤติกรรมการบริโภคอาหารนั่นเองนะคะใครที่ชอบบริโภค3อาหารนี้นะมันจะเป็นตัวเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งมากๆอาหารกลุ่มที่1ก็คืออาหารปิ้งย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างหมูย่างหรือว่าหมูกระทะนะคะให้สังเกตนะเวลาที่เราย่างอาหารเหล่านี้นะคะย่างเนื้อสัตว์เหล่านี้ไขมันจากสัตว์เนี่ยหยดลงไปบนก้อนถ่านหรือว่าหยดลงไปบนไฟและเกิดควันขึ้นมาควันนี้แหละเป็นตัวก่อมะเร็งที่แบบว่ารุนแรงและอันตรายมากๆนะคะเราเรียกควันเหล่านี้ว่า polycyclic aromatic hydrocarbon นะคะซึ่งเป็นสารที่จะไปกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งนะคะถ้าหากว่ากินบ่อยๆกินทุกอาทิตย์นะคะอันนี้ก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากๆอาหารกลุ่มที่2ก็คืออาหารในกลุ่ม ultra processed food นะคะ ultra processed food เนี่ยถ้าหลายๆคนนึกไม่ออกว่ามันคืออาหารประเภทไหนนะคะให้ดูอาหารสักอย่างหนึ่งนะถ้าหากว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าอาหารชนิดนี้เนี่ยมันทำมาจากอะไรนะคะมันแปรรูปมาจากอะไรนะก็คือไม่เหลือเค้าโครงเดิมของอาหารต้นทางเนี่ยอันนี้แหละเราเรียกว่า ultra processed food นะคะอย่างเช่นเนื้อสัตว์แปรรูปนะคะไส้กรอกแฮมเบคอนอันนี้เราไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันมาจากเนื้อไก่มาจากเนื้อหมูหรือว่ามาจากเนื้อวัวหรือมาจากวัตถุปรุงแต่งอะไรอาจจะเป็นคอนเฟลกที่ทานเป็นอาหารเช้านะคะอันนี้เนี่ยก็เป็น ultra processed food เช่นเดียวกันนะคะซึ่งถ้าหากว่าทานบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างอนุมูลอิสระขึ้นมาและที่สำคัญมีน้ำตาลแล้วก็มีแคลอรี่สูงด้วยนะคะเสี่ยงในเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ultra processed food เนี่ยพยายามเลี่ยงและให้มาทานอาหารต้นทางนะคะทานผักทานเนื้อทานหมูทานไก่เอาแบบที่เห็นชัดๆว่าคืออาหารอะไรนะคะเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าอาหารต้นทางอันนี้เนี่ยจะปลอดภัยมากๆนะคะอาหารอันที่3ที่เป็นตัวเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งนะคะก็คืออาหารที่มีราดำปนเปื้อนหรือว่าสารอัลฟาทอกซินนั่นเองสารอัลฟาทอกซินเนี่ยถ้าหากว่าพวกเราสังเกตดีๆอยู่ใกล้ตัวมากๆนะคะอย่างเช่นในหอมในกระเทียมที่มีราดำๆนะคะปอกออกแล้วใช่ว่าจะปลอดภัยนะถ้าหากว่าใครเจอราดำเนี่ยแนะนำว่าให้ทิ้งนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มถั่วลิสงหรือว่าพริกป่นตามร้านก๋วยเตี๋ยวต่างๆนะคะอันนี้เนี่ยเวลาที่เจอความชื้นอยู่นานๆเนี่ยก็จะเกิดราอัลฟาทอกซินเนี่ยขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นสังเกตดีๆหรืออย่าบริโภคสิ่งพวกนี้เนี่ยบ่อยเกินไปนะคะเพราะว่ามันเป็นกลุ่มอาหารที่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งมากๆและมาถึงพฤติกรรมเสี่ยงอันที่2นะคะก็คือ การที่เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มีมลพิษเยอะๆนะคะโดยเฉพาะฝุ่น PM 2.5 นะคะเวลาที่เราเนี่ยสูดควัน PM 2.5 เข้าไปเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการอักเสบนะคะเกิดสารอนุมูลอิสระซึ่งจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้แบบว่ารุนแรงมากๆนะคะ PM 2.5 ไม่ได้อันตรายเฉพาะกับมะเร็งปอดอย่างเดียวนะคะแต่จะไปทำให้เกิดการอักเสบในหลายๆอวัยวะและทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นมะเร็งได้หลายๆอวัยวะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้พยายามหลีกเลี่ยงหรือถ้าหากว่าเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยนะคะอย่างน้อยๆก็ช่วยป้องกันความเข้มข้นของฝุ่น PM 2.5 แล้วก็ลดความรุนแรงลงมาได้และมาถึงพฤติกรรมที่3นะคะก็คือคนที่มีปัญหาเรื่องเครียดเรื้อรังนะคะภาวะเครียดเรื้อรังเนี่ยจะเป็นตัวสร้างสารอนุมูลอิสระก่อให้เกิดการแบ่งตัวที่ผิดปกติของเซลล์นะคะเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งมากๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่าเราเนี่ยเครียดมากๆกับปัญหาเศรษฐกิจการเมืองสภาพอากาศฝุ่นควันต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะแนะนำว่าให้หาวิธีการผ่อนคลายอาจจะใช้วิธีการไปออกกำลังกายหรือว่าผ่อนคลายด้วยวิธีอื่นๆนะคะออกกำลังกายนั่งสมาธิพูดคุยกับเพื่อนนะเพื่อที่จะลดความเครียดลงมานะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถที่จะ control กับความเครียดได้เนี่ยสารอนุมูลอิสระต่างๆมันก็จะลดลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการกับความเครียดเนี่ยจึงเป็นการจัดการมะเร็งที่ดีอีกอย่างหนึ่งและมาถึงอันที่4นะคะก็คือพันธุกรรมนั่นเองถ้าหากว่าสังเกตว่าในบ้านไหนๆที่มีคนป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะโอกาสที่เราจะมีปัญหาเรื่องโรคมะเร็งเนี่ยมันจะมีสูงมากกว่าคนที่ไม่ได้มีกรรมพันธุ์เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะซึ่งในงานศึกษาวิจัยเนี่ยมีการเก็บข้อมูลนะคะอย่างเช่นมะเร็งเต้านมเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้เนี่ยประมาณ 10% มะเร็งลำไส้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ประมาณ 5% เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเนี่ยลองย้อนไปดูในกลุ่มครอบครัวของเรานะคะถ้าหากว่าใครที่มีประวัติว่าคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเนี่ยอยากให้ตรวจสุขภาพประจำปีและเช็คมะเร็งนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการคัดกรองเบื้องต้นนะคะมะเร็งเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเจอได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้นะคะเพราะฉะนั้นใครมีคนในครอบครัวที่มีประวัติเป็นมะเร็งแนะนำว่าอยากให้ตรวจอย่างน้อยๆปีละครั้งนะคะและมาถึงพฤติกรรมอันที่5นะคะซึ่งเป็นตัวส่งเสริมทำให้เกิดมะเร็งนะคะก็คือภาวะของการติดเชื้อต่างๆที่สำคัญนะคะมีอยู่2อย่างนะก็คือ1ก็คือติดเชื้อไวรัส HPV หรือว่าไวรัสมะเร็งปากมดลูกนั่นเองป้องกันไวรัส HPV เนี่ยเราสามารถที่จะฉีดป้องกันได้นะคะอันนี้เนี่ยสามารถเริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุมากกว่า10 ขวบขึ้นไปนะคะและการติดเชื้ออีกอย่างหนึ่งนะที่ยังเป็นตัวส่งเสริมทำให้เราเนี่ยเกิดมะเร็งได้นะคะก็คือการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบนะคะไวรัสตับอักเสบเนี่ยมีทั้ง A B C นะคะแต่ตัวที่อันตรายนะคะก็คือไวรัสตับอักเสบ B และไวรัสตับอักเสบ C นั่นเองโชคดีก็คือว่าไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยตอนนี้มีวัคซีนป้องกันแล้วนะคะเราสามารถที่จะไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เช็คว่าเราเนี่ยมีภูมิแล้วหรือยังนะคะกับไวรัสตับอักเสบ B ถ้าสมมติว่ายังไม่มีภูมิก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนได้นะคะไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ5พฤติกรรมที่จะทำให้เราเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลองไปเช็คตัวเองนะเรามีพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้หรือเปล่านะคะถ้ามีให้พยายามลดลงอย่าบ่อยอย่าถี่จนเกินไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบ้างนะคะอันที่1ในเรื่องของการบริโภคอาหารนะคะมีอาหาร3กลุ่มที่ถ้าหากว่าเรากินบ่อยๆจะเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งมากๆ 1. อาหารปิ้งย่างนะคะมีสาร polycyclic aromatic hydrocarbon นะคะสารก่อมะเร็งตัว A เลยตัวสำคัญเลยนะคะอาหารกลุ่มที่2ก็คืออาหารที่อยู่ในกลุ่ม Ultra Processed Food ทั้งหลายนะคะแปรรูปจนจำไม่ได้ว่าต้นตอเริ่มต้นคืออะไรนะคะและอาหารกลุ่มที่3ก็คืออาหารที่มีปนเปื้อนของเชื้อราอัลฟาท็อกซินนะคะอาจจะอยู่ในหอมในกระเทียมพริกป่นพริกแห้งหรือว่าถั่วป่นนะคะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้พยายามเลี่ยงนะคะหรือว่าทานอย่าบ่อยจนเกินไปพฤติกรรมที่2ก็คือการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในที่ที่มีมลพิษ PM 2.5 เยอะจนเกินไปบ่อยจนเกินไปนะคะอันนี้เนี่ยให้ป้องกันตัวเองนะใส่หน้ากากอนามัยนะคะช่วยได้และหลีกเลี่ยงหรือใช้เวลาอยู่ในที่ที่มีมลพิษเยอะๆเนี่ยให้น้อยที่สุดนะคะพฤติกรรมที่3คนที่เครียดบ่อยนะคะ control กับความเครียดไม่ได้อันนี้เนี่ยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสารอนุมูลอิสระเนี่ยเยอะมากๆนะคะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นมะเร็งเช่นเดียวกันนะคะจัดการกับความเครียดได้ก็จัดการกับมะเร็งได้นะคะพฤติกรรมที่4คนที่มีประวัติของคนในครอบครัวเป็นมะเร็งนะคะแนะนำว่าให้ไปตรวจเช็คมะเร็งหรือว่าสกรีนมะเร็งเนี่ยอย่างน้อยๆปีละครั้งนะคะอย่าลืมมะเร็งถ้าหากว่าเจอตั้งแต่ระยะเริ่มต้นสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะอันที่5นะคะก็คือในเรื่องของการติดเชื้อต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C หรือว่าเชื้อ HPV นะคะอันนี้เราสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันนะคะเราจะได้ปลอดภัยและลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายและสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ